แหล่งศึกษาน้ำว่าสฤษดิเดช อาณาเขตการเรียนรู้สู่สมัย อดทนประหยัดซื่อสัตย์มีวินัย อนามัยดีจัญญาสง่าศรี แหล่งศึกษามาตรฐานผลงานเด่น สมดังเป็นเกียรติยศและศักดิ์ศรี โรงเรียนพระราชทานจัดการดี จันทบุรี เล่าลือระบือนา ขาวเขียวสัญลักษณ์ที่มั่นคง ไม้ดำรงคงไว้ให้กล่าวขาน คุณธรรมเลิศล้ำวิชาการ ให้แตกฉานความสม
โรงเรียนสฤษดิเดช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต1 เปิดทำการสอนในระดับชั้นประถมศึกษา เมื่อปีพุทธศักราช 2461 เดิมมีชื่อว่าโรงเรียนตลาดจันทบุรี ภายหลังได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนสฤษดิเดช ตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการเปลี่ยนชื่อตามสถานที่ตั้งของโรงเรียนจนมาถึงปัจจุบันโรงเรียนสฤษดิเดชมีเนื้อที่ทั้งหมด 19 ไร่ 2 งาน 28 ตารางวา โดยแบ่งเป็น2ส่วนคือ ส่วนฝั่งเก่า มีเนื้อที่ทั้งหมด 15 ไร่ 2 งาน 28 ตารางวา และส่วนฝั่งใหม่ มีเนื้อที่ทั้งหมด 4 ไร่ จากการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนสฤษดิเดชที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญโดยได้รับความร่วมมือและความทุ่มเทของบุคลากรทุกฝ่าย ส่งผลให้โรงเรียนได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองในการส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน จนทำให้เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษของจังหวัดจันทบุรี วิสัยทัศน์ของโรงเรียน เป็นเลิศด้านวิชาการ สร้างสรรค์ผลงานเชิงวิศวกรรม มีทักษะชีวิต และคุณลักษณะของพลเมืองดี บนวิถีความเป็นไทย ฝ่ายบริหารของโรงเรียนประกอบด้วย นายชาญณรงค์พงษ์ขยัน ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสฤษดิเดช และรองผู้อำนวยการทั้งหมดท่านได้แก่ 1. นางศรีวรรณสุวรรณปาน รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป 2. นางสุจิตารอดสิริ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคลากร 3. นายลัคพงศ์โกษาแสง รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ ปัจจุบันโรงเรียนสฤษดิเดชมีข้าราชการครูจำนวน 134 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 118 คน ครูชาวต่างชาติจำนวน 35 คน จากการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนสฤษดิเดชได้มุ่งเน้นการสร้างคนเก่งให้มีความสามารถที่หลากหลายทำให้โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา 4 หลักสูตรดังนี้ หลักสูตรทั่วไป หลักสูตรห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ หลักสูตรห้องเรียน English Program หลักสูตรวิทยาศาสตร์พลังสิบโดยในทุกหลักสูตรจะมีรายวิชามาตรฐานสากลทางวิชาการ ที่ทำให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้ นอกจากนี้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ได้เพิ่มวิชาภาษาจีนเป็นภาษาที่สองเพิ่มเติมจากวิชาภาษาอังกฤษอีกด้วย โรงเรียนสฤษดิเดชมีการจัดการเรียนการสอนโดยการสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม และความเป็นไทย ในแต่ละหน่วยการเรียนรู้ของทุกกลุ่มสาระ มีการวัดผลทางด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และความเป็นไทย เช่น การสวดมนต์ทำนองสรพัญญะทุกสัปดาห์ การเข้าค่ายธรรมะทุกระดับชั้น และกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ รวมทั้งโครงการจิตอาสา ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลวิถีพุทธพระราชทาน โรงเรียนสฤษดิเดชได้รับการยกย่องว่าเป็นสถานศึกษามีวัฒนธรรมองค์กรที่ดีเลิศ เป็นตัวอย่างให้กับหน่วยงานโดยทั่วไป ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทุกคนในโรงเรียน มีความรู้ ความสามารถ มีคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณในวิชาชีพ ดังนั้นจึงตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ในการดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์แก่นักเรียนรอบด้าน ด้วยความเชื่อมั่นว่านักเรียนทุกคนมีอัจฉริยภาพที่แตกต่างกัน การจัดการศึกษาจึงมุ่งตอบสนองความถนัดที่หลากหลาย ด้วยการจัดทำโครงการส่งเสริมศักยภาพของนักเรียน สู่ความเป็นเลิศในทุกกลุ่มสาระ จัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะชีวิต พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ เพื่อเป็นรากฐานในการเป็นพลโลกที่มีคุณภาพ โรงเรียนสฤษดิเดชเป็นที่ยอมรับและเป็นแหล่งเรียนรู้การจัดบริการการศึกษาด้านต่างๆ ด้วยวิธีการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ ตอบสนองความต้องการของชุมชน และพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนได้อย่างเต็มที่ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนสูงกว่าระดับประเทศในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองและชุมชน ด้วยความพร้อมในทุกด้าน ส่งผลให้นักเรียนและโรงเรียนได้รับรางวัลความสำเร็จทั้งในระดับภูมิภาค ระดับชาติ และนานาชาติจำนวนมาก อาทิเช่น รางวัลโรงเรียนมาตรฐานสากล รางวัลนักเรียนพระราชทาน รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นระดับชาติ รางวัลพระราชทานโรงเรียนดีวิถีพุทธ รางวัลแอสโม รางวัลระดับยอดเยี่ยม IQA Award รางวัลทีเด็ด รางวัลโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ และรางวัลทางวิชาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และในก้าวต่อไป โรงเรียนสฤษดิเดชยังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักเรียน ขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ โรงเรียนสฤษดิเดช จังหวัดจันทบุรี เป็นสถานศึกษาชั้นนำ บริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ เทียบเคียงมาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทยสืบต่อไป
มีวินัย อนามัยดีจัญญาสง่าศรี